กล้องไม่แบ่งใคร เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน
ไม่มีใครกินเต็มไม่มีใครกินตำไทยกับเราหรอก
กินข้าวเที่ยงกินค่ะ เดี๋ยวพี่กินน้องนกค่ะ วันนี้มา5 คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
เดี๋ยวยังไม่ได้เจอส้มตำ
พอแล้วเยอะแล้ว
ส้มตำ
เขาชอบผัก
ผักให้ผักเป็นของตัวเอง
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
อายกมาน้องนกค่ะ วันนี้มา5 คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
ผักเขาชอบผัก
น้องๆมันแกล้ง กล้องไม่แบ่งใคร เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน
ไม่มีใครกินเต็มไม่มีใครกินตำไทยกับเราหรอก
กินข้าวเที่ยงกินค่ะ เดี๋ยวพี่กินนะ
ผักเขาชอบผัก
น้องๆมันแกล้ง ข้าวเหนียว
นี่กำลังติดดอกกำลังมีดอกใหม่แล้ว
อุ้ยของหนูเต็มต้นแต่ไม่รู้จะได้กินป่ะ
ใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ไปเต้นเลยอ่ะหนู
ชิมค่ะ
ช่วงนี้ใครก็ไม่ค่อยได้เต้นแล้วหรอก
เออเนาะ
ชิมตำไทย
ไปวัน แกงส้ม
ปูน่ะต้องถามเขาว่าเขาต้มหรือเปล่าไงถ้าเขาไม่ต้มนี่
ในร้านนั้นนะ ร้านนั้นที่เราไป ที่เราซื้อซื้อก็
อืม
พยาธิ
กลัวใช่ป่ะ
พยาธิ
เอาเห็นพี่
ขึ้นสมองเลยนะพี่
นี่นะคะ
ไปเมื่อวาน
เมื่อวานทำไมบอกคนนี้ขอตัวไม่ออก
เนอะ เห็นฝนแล้วไม่อยากออก
ยังไม่น่าออก
รสชาตินี้เลยตำไทย
ใช่ไหมนะ
เห็นฝนไหม
อร่อยค่ะ
นิดหน่อย
มันลงเป็นฝอยๆ
มันฝอย
อร่อย อร่อย
ไอ้ตรงฝอยๆนี่แหละตัว
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เห็นท้องฟ้าแล้วกลัวแบบว่าเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวไปเลี้ยงหลาน
ตรงกลางค่ะ
ผักเขาชอบผัก
น้องๆมันแกล้ง น้องนกค่ะ วันนี้มา5 คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
ใช่
อันนั้นไม่ใช่ นี่อีกอันหนึ่ง
เปรี้ยวปาก
ก็เห็นอ๋อต้องให้นกกินพี่นกกิน เจ็บคอ
อ๋อ
อร่อยค่ะ
มันลงเป็นฝอยๆ
นิดหน่อย มันฝอย
อร่อย อร่อย
ไอ้ตรงฝอยๆนี่แหละตัว
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เห็นท้องฟ้าแล้วกลัวแบบว่าเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวไปเลี้ยงหลาน
ตรงกลางค่ะ
บอกแล้ว
อันนี้อร่อยจริง
อร่อยกินเยอะ
กินทุกอันน่ะ
ชื่นใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ มีน้อยมี
พี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มอ้อแล้วก็น้อง
เหมือนนาล้างเนาะ
เดี๋ยวยังไม่ได้เจอส้มตำ
พอแล้วเยอะแล้ว
ส้มตำ
เขาชอบผัก
ผักให้ผักเป็นของตัวเอง
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
อายกมาใส่
อันนั้นไม่ใช่ นี่อีกอันหนึ่ง
เปรี้ยวปาก
ก็เห็นอ๋อต้องให้นกกินพี่นกกิน เจ็บคอ
น่ะไม่ออก
ใช่
คือมันท้องฟ้ามันเป็นน้ำตลอดแต่มันก็ไม่ตกเนาะ
โอ้ยลมออกหู
หิวเหรอ
Action
มันเริ่มร่วงแล้ว
แต่ลูกติดแล้วแล้วก็ดอกลูกใหม่ออกอีก
มันติดแต่ลูกเล็กๆก็หล่นหล่นเรื่อยเลย
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
ไม่ร้างหรอกเวลานั่นเขามาทำกันเยอะ
เนาะ
นี่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเหลือแต่ตอมันงอก
อืม ใช่ไหม
บรรยากาศทุ่งนา
ไม่ร้างหรอกเวลานั่นเขามาทำกันเยอะ
เนาะ
นี่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเหลือแต่ตอมันงอก
อืม ใช่ไหม
บรรยากาศทุ่งนา
เดี๋ยวยังไม่ได้เจอส้มตำ
พอแล้วเยอะแล้ว
ส้มตำ
เขาชอบผัก
อ่ะผักให้ผักเป็นของตัวเอง
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
อายกมาน้องนกค่ะวันนี้มา5 คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
น้องนกค่ะวันนี้มา5 คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใครมันเริ่มร่วงแล้ว
แต่ลูกติดแล้วแล้วก็ดอกลูกใหม่ออกอีก
มันติดแต่ลูกเล็กๆก็หล่นหล่นเรื่อยเลย
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
น้องนกค่ะวันนี้มา5 คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
ไม่ได้ไปเต้นเลยอ่ะหนู
ชิมค่ะ
ช่วงนี้ใครก็ไม่ค่อยได้เต้นแล้วเนาะ
เออเนาะ
ชิมตำไทย
ไปวัน
เดี๋ยวยังไม่ได้เจอส้มตำ
พอแล้วเยอะแล้ว
ส้มตำ
เขาชอบผัก
อ่ะผักให้ผักเป็นของตัวเอง
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
อายกมา
มันเริ่มร่วงแล้ว
แต่ลูกติดแล้วแล้วก็ดอกลูกใหม่ออกอีก
มันติดแต่ลูกเล็กๆก็หล่นหล่นเรื่อยเลย
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
ไม่ใช่
นี่ไงน้องเอามาแล้ว
ดู ดูเขาให้เรา
รัก
เขาตักให้แล้วให้ไปกินใต้ถุน แบบมันนอก
รัก
ไม่ได้ไปเต้นเลยอ่ะหนู
ชิมค่ะ
ช่วงนี้ใครก็ไม่ค่อยได้เต้นแล้วเนาะ
เออเนาะ
ชิมตำไทยกล้องไม่แบ่งใคร
ไปวัน
ก็
เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน
ไม่มีใครกินเต็มไม่มีใครกินตำไทยกับเราหรอ
กินข้าวเที่ยงกินค่ะเดี๋ยวพี่กินน้องนกค่ะวันนี้มา5
กิน
คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
เออนั่นก็เหมาไปเลย
แกล้งแกล้งหยอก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 
เป็นไร
เหมาไอ้เนี่ยมะนาว
อูหนูบีบทุกวัน
มะนาวบ้าน
บ้านน้อย
พี่น้อย
นะ
ส้มตำ
ปลูกมะนาว เหมือนนาล้างเนาะ
สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ มีน้อยมี
พี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มอ้อแล้วก็น้อง โอ้ยลมออกหู
หิวเหรอ
<laughs> Action
แกงส้ม
ปูเนี่ยต้องถามเขาว่าเขาต้มหรือเปล่าไงถ้าเขาไม่ต้มนี่
ย้ายร้านนั้นนะ ไม่เอาที่เราไป ที่เราซื้อซื้อก็เอา
อืม
พยาธิ
กลัวใช่ปะ
พยาธิ
เอาเห็นผิด
ขึ้นสมองเลยนะพี่
มันเริ่มร่วงแล้ว
แต่ลูกติดแล้วแล้วก็ดอกลูกใหม่ออกอีก
มันติดแต่ลูกเล็กๆก็หล่นหล่นเรื่อยเลย
อร่อยไหมอร่อยเนาะอร่อยพี่นะ
อุ้ยกำลังติดดอกกำลังมีดอกใหม่แล้ว
อุ้ยของหนูเต็มต้นแต่ไม่รู้จะได้กินป่ะ
ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่
นี่ไงน้องเอามาแล้ว
ดู ดูเขาให้เรา
รัก
เขาตักให้แล้วให้ไปกินใต้ถุน แบบมันนอก
รัก
น้องนกค่ะวันนี้มา5 คนนะคะพอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
อันนั้นไม่ใช่ นี่อีกอันหนึ่ง
เปรี้ยวปาก
ก็เห็นอ๋อต้องให้นกกินพี่นกกิน เจ็บคอ อันนั้นไม่ใช่ นี่อีกอันหนึ่ง
เปรี้ยวปาก
ก็เห็นอ๋อต้องให้นกกินพี่นกกิน เจ็บคอ
มันเริ่มร่วงแล้ว
แต่ลูกติดแล้วแล้วก็ดอกลูกใหม่ออกอีก
มันติดแต่ลูกเล็กๆก็หล่นหล่นเรื่อยเลย
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
กล้องไม่แบ่งใคร
ก็
เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน
ไม่มีใครกินเต็มไม่มีใครกินตำไทยกับเราหรอ
กินข้าวเที่ยงกินค่ะเดี๋ยวพี่กิน สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ มีน้อยมี
พี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มอ้อแล้วก็น้อง
น่ะไม่ออก
ใช่
คือมันท้องฟ้ามันเป็นน้ำตลอดแต่มันก็ไม่ตกเนาะ
ไม่ได้หรอกเวลานั้นเขามาทำกันเยอะ
เนาะ
นี่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเหลือแต่ตอ
อืมใช่ไหม
มันงอก
ใช่ บรรยากาศทุ่งนา
เนาะ ไม่ได้ไปเต้นเลยอ่ะหนู
ชิมค่ะ
ช่วงนี้ใครก็ไม่ค่อยได้เต้นแล้วเนาะ
เออเนาะ
ชิมตำไทยอร่อยค่ะ
ไปวัน นิดหน่อย
มันลงเป็นฝอยๆ
มันฝอย
อร่อยอร่อย
ไอ้ตรงฝอยๆนี่แหละตัวดี
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เห็นท้องฟ้าแล้วกลัวแบบว่าเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวไปเลี้ยงหลาน
ตรงกลางค่ะ
ไม่เอา
กล้องไม่แบ่งใคร
ก็
เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน
ไม่มีใครกินเต็มไม่มีใครกินตำไทยกับเราหรอ
กินข้าวเที่ยงกินค่ะเดี๋ยวพี่กิน
มันเริ่มร่วงแล้ว
แต่ลูกติดแล้วแล้วก็ดอกลูกใหม่ออกอีก
มันติดแต่ลูกเล็กๆก็หล่นหล่นเรื่อยเลย
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
นิดหน่อย
มันลงเป็นฝอย
มันฝอย
อร่อยอร่อย
ๆไอ้ตรงฝอยๆนี่แหละตัวดี
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เห็นท้องฟ้าแล้วกลัวแบบว่าเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวไปเลี้ยงหลาน
ตรงกลางค่ะ
ไม่เอา
ไม่ใช่
นี่ไงน้องเอามาแล้ว
ดู ดูเขาให้เรา
รัก
เขาตักให้แล้วให้ไปกินใต้ถุน แบบมันนอก
รัก
น่ะไม่ออก
ใช่
คือมันท้องฟ้ามันเป็นน้ำตลอดแต่มันก็ไม่ตกเนาะ
ไม่ได้หรอกเวลานั้นเขามาทำกันเยอะ
เนาะ
นี่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเหลือแต่ตอ
อืมใช่ไหม
มันงอก
ใช่ บรรยากาศทุ่งนา
เออนั่นก็เหมาไปเลย
แกล้งแกล้งหยอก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 
เป็นไร
เหมาไอ้เนี่ยมะนาว
อูหนูบีบทุกวัน
มะนาวบ้าน
บ้านน้อย
พี่น้อย
ส้มตำต้องนกค่ะ
ปลูกมะนาว
วันนี้มา5 คนนะคะ พอดีไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่แบ่งใครกล้องไม่แบ่งใคร
<laughs>
ไม่ได้หรอกเวลานั้นเขามาทำกันเยอะ
เนอะ
นี่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเหลือแต่ตอ
อืมใช่ไหม
มันงอก
ใช่ บรรยากาศทุ่งนา
มันเริ่มร่วง